สวัสดีครับ มิตซูไทบ้านอ่ะ อีสานหมักมวน พาพี่น้องมาแวะชมนะครับ วันนี้แล้วเราไททันตัวนี้เราแต่งอะไรไปบ้างนะครับมันนี้ อันดับแรกคือกระจังหน้านะครับทำหน้าดำเราจะ ฝากระโปรงไททันสปอร์ตกันชนหน้าพร้อมตะขอหลอกนะครับตัวนี้ นะครับ ซุ้มล้อหมดหลอดนะครับตัวนี้แบบไม่ต้องเจาะนะฮะ ตัว ฝาครอบไฟหน้านะครับด้วยแอดวาน แม็ก ลายดอกไม้นะครับบวกกับยางมอนเตอร์สิบแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้ครอบไฟ เลี้ยวนะ ครอบกระจกมองข้างนะครับผม เพิ่มราวหลังคาเข้ามานะครับอันนี้ยึด ไม่สู้คนใส่งานนะครับตอนนี้ห้าม กระชากดึงนะครับกันสาดลงมา ข้อมือเปิดนะครับเบ้ารองมือสีดำเงา ภายในก็ติดสครับเพจนะครับผ้ายางกระดุมข้อรูป แบบ ห้า ดี นะครับ กล้องมอง บันทึกหน้ารถนะครับจอเจ็ดนิ้วพร้อมรองรับ Apple CarPlay ตัวนี้กล้องรอบคันนะครับ อันนี้จะสำหรับรุ่นท็อปนะครับของ โฟร์ Wheel ของเราคือ Super Select โฟร์ Wheel Drive นะครับ นะครับปรับสองเป็นขับสี่ความเร็วสูงนะ โฟร์ Low แล้วก็ กดลงเป็น Full Time Auto นะครับของเรามีสองระบบนะครับในตัวเดียวกันนะครับสำหรับ โฟร์ Wheel ของเราหนึ่งเดียวเท่านั้นที่มีไททัน นะฮะ ห้องโดยสาร นะครับ บอกได้ว่ายืน ตลอดการเดินทางแน่นอนนะครับเรามีโบเป่าส่ง สะท้อนให้คนนั่งหลังนะครับมีช่องชาร์จแบตไฟสอง ยู เอส บี สำหรับแบตโทรศัพท์ให้สองจุดนะครับตัวนี้นะฮะ บอกของเราเอนปรับเอนนั่ง slope นะครับหนึ่งร้อยสิบองศาครับนั่งสบายครับวิ่งทางไกลไม่เมาแน่นอนนะครับ เพิ่มความเท่ด้วยการ ครอบ มือจับ รอบคันนะครับ ฝาถังน้ำมันเปลี่ยนเป็น sport bar รองรับนะครับตะกร้าด้วย รองรับได้ เต็มที่นะเรื่องการบรรทุกนะครับ ก็ไฟท้าย ของไททันนะครับตัวนี้ นะครับเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับสำหรับเวลาถอย ส่วนที่ซุ้มล้อของเรา นะครับซุ้มกันชนหลังจะมีกล่องเรดาร์นะครับอยู่ที่มุมเนี้ย สำหรับลูกค้าเวลาถอยออกจากช่องจอดนะครับ จะมีการเตือนนะครับ ความรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วที่เจ็ดสิบนะครับ จะเตือนเรานะครับ เตือนให้ลูกค้าไม่ให้ถอยออกมานะครับตัวนี้ นะครับ ซุ้มล้อทรงศูนย์นะครับ ตัวนี้ นะครับ จุดเก้าสาม เอ็ม นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ตัวนี้ ยิงซิลิโคนเข้าไปอีกนะครับ ตัวนี้รับรองเรื่องตอนล้างอัดฉีดไม่มีต้องกลัวว่าจะล็อกร่อนที่หลังนะครับ สภาพเพจกันรอยฮะทั้งสี่ บานนะครับ ตัวนี้นะ ดูภายในของเรานะครับ ว่ามีอะไร นะครับสำหรับตัวนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ หรือ ตัวเล่นโหมดสปอร์ต นะครับ ที่ตัวหัวเกียร์ได้นะครับ D แล้วก็บวกลบนะครับ ตัวนี้ จอ Android นะครับ ตัวนี้ นะฮะ มิตซู มอเตอร์ยินดีต้อนรับลูกค้านะครับ ที่ใบนี้เดินทางปลอดภัยนะครับ การ์ดไม่ตกนะครับผม นะฮะ push start ตัวนี้สีเขียวคือเริ่มทำงานของ on ไฟต่างๆนะครับ นะมีทั้งหมดปิดการลื่นไถลกดแช่ไว้นะครับ ตัวนี้ นะครับ สัญลักษณ์ปิดการลื่นก็จะ off ที่ หน้าจอนะครับ ตัวนี้ปิดการ off เบรกเตือนการชนด้านหน้านะครับ มีปรับค่าบรรทุกหนักนะครับ ไฟส่องชาวบ้านฮะ ปรับได้สี่ระดับนะครับ ถ้าเราไม่ทุบทุกก็อยู่ที่ step ที่ศูนย์นะครับ ปรับพวงมาลัยให้ปรับกระจกซ้ายขวานะครับตัวนี้ พร้อมพับนะฮะ ไททันของเราคือจะมี ไล่ฝ้าทุกคันนะครับ ตัวนี้เวลาฝนตกถ้าสายการมองจะได้ดีเรื่องความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับ ตลอดการเดินทางเวลาฝนตกนะครับ ตัวนี้นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดกำลังมองหาไททันอยู่ หรือทุกรุ่นของมิตซูเรียนเชิญได้ครับที่มิตซูไทย ติดต่อป๋าปอมนะครับ เดี๋ยวเราจัดให้เต็มที่นะครับ เรื่องดอกเบี้ยเรื่องอะไรมาคุยกันได้นะครับ ลูกค้าอาชีพอะไร เงื่อนไขการดาวน์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกค้า เรียนเชิญเข้ามาครับ ที่มิตซูกวงสายของเราบางนาตราดกมสิบสามปากซอยหลวงพ่อโตนะครับ นะครับ เดี๋ยวจัดให้จัดเต็มนะครับ ถ้าว่าวิสารเดียวกันแย่งคักเลยครับผม กินใจให้ปี้นะครับแต่งครบจบที่เดียวเชิญครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณครับ